เอ่อ Mazda แปดศูนย์แปด ครับ ถ้าจำไม่ผิดนั่นคือตาเคยเล่าว่าออกศูนย์มาเลยจดทะเบียนนั้นปี สองห้าสองศูนย์ คือมันมีเคยมีช่วงหนึ่งเหมือนมีคนมาขอซื้อแล้วตาก็ไม่ได้ขายแล้วจังหวะนั้นคือผมเห็นแล้วก็ ลองขอเก็บไว้ดูก่อน ก็คือตอนเด็กๆก็คือความทรงจำก็อยู่อยู่รถคันนี้ตลอด ก็คือตอนเด็กๆตากับยายไปไหนก็จะพาหลานติดรถคันนี้ไปตลอด
เปลี่ยนชุดแต่งเป็น อาร์ เอ็กซ์ สาม อะไรอย่างงี้ไหมฮะ
อยากอยากทำเหมือนกันครับ แต่ว่านั่นแหละครับ <laughs> มันน่าจะบานปลายอยู่ครับผม
<laughs>
เลยครับ ชื่ออูครับเอ่อ Mazda แปดศูนย์แปด ครับ อยู่มานานแล้วครับก็ตั้งแต่คุณตาครับรับมรดกมา ถ้าจำไม่ผิดนั่นคือตาเคยเล่าว่าออกศูนย์มาเลย แล้วก็ผมเกิดมาก็เห็นคันนี้อยู่แล้ว
ที่หาดใหญ่เหรอครับ
เข้าใจครับใช่
แล้วเคยแบบ restore อะไรบ้างไหมครับ แปดศูนย์แปด คันนี้
เคยอันนี้ไทยเคยทำสีใหม่ไว้ครับ เพราะเดิมมันเป็นสีบอล
แล้วเคยแบบมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนไหมครับ หรือว่ายัง original หมดเลย
ไฟครับนี่มีมีเปลี่ยนใหม่บ้างครับ เพราะว่าบางบางอันคือมันแตกไปตามตามเวลาแล้ว
ครับผม
แล้วก็มีทำแผงประตูใหม่ครับแล้วตัวเบี้ยเดิมเลยครับ
อ่า
ตั้งแต่ติดรถมาเลยครับ
เดิมๆเลย มันรถมันกี่ปีอะไรครับเนี่ยประมาณ
รถประมาณถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ ถ้าเหมือนถ้าตอนจดทะเบียนนั้นปี สองห้าสองศูนย์ แล้วก็
อ๋อ ถ้าเป็นเดิมๆมันนี่มีกระจกมองข้างใช่ไหมครับ
จำภาพลองรื้อภาพดูมันไม่มี แต่ว่าจริงๆเหมือนผมเหมือนผมหาในแคตตาล็อกนั้นมันก็มีมีรุ่นที่เป็นมีกระจกอยู่แล้ว
ไม่มี แล้วภายในเป็นไงบ้างครับ นี่นะครับก็
ก็คอนโซลมันเป็นคอนโซลเดิมอยู่เลยครับ
คอนโซลเดิมๆนะครับ นี่ original ส่งทอดให้คุณพ่อก่อนหรือว่าข้ามเลย
ไม่ไม่ตาแล้วก็ข้ามมาผมเลย คือมันมีเคยมีช่วงหนึ่งเหมือนมีคนมาขอซื้อแล้วตาก็ไม่ได้ขายแล้วจังหวะนั้นคือผมเห็นแล้วก็ ลองขอเก็บไว้ดูก่อน
อืมก็
แล้วก็มาก็แบบไปเจอกลุ่ม Mazda แปดศูนย์แปด ในใน Facebook ด้วยครับ เห็นเขาเล่นกันก็เลยเออไหนลองเก็บสะสมมาดูก่อน ประมาณสิบปีที่แล้วครับ
สิบปีที่แล้ว อ๋อ แสดงว่าเราก็โตมากับรถคันนี้
ใช่ ใช่ก็คือตอนเด็กๆก็คือความทรงจำก็อยู่อยู่รถคันนี้ตลอด ก็คือตอนเด็กๆตากับยายไปไหนก็จะพาหลานติดรถคันนี้ไปตลอด
Mazda แปดศูนย์แปด นะครับ
ครับ
เคยคิดจะเอาไปแบบ เปลี่ยนชุดแต่งเป็น อาร์ เอ็กซ์ สาม อะไรอย่างงี้ไหมฮะ
อยากอยากทำเหมือนกันครับ แต่ว่านั่นแหละครับ <laughs> มันน่าจะบานปลายอยู่ครับผม
<laughs> แล้วอันนี้ยังเป็นเครื่องเดิม
เครื่องเดิมครับ
โชว์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า
ครับ
ทำอะไรกับเครื่องบ้างแล้วครับ
เป็นเครื่อง เติมถอดฝามาทำสีมาอย่างเดียวครับ แต่ว่าอย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้รื้อเลยครับ
อ๋อ แล้วเคย overhaul อะไรพวกนี้ไหมครับไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยครับเดิมๆเลยใช่ครับ
เดิมๆยังวิ่งได้ดี
ใช่ครับ ปกติเลยครับ
อืม ปกติวิ่งเร็วไหมครับ
ก็ประมาณ ร้อยหนึ่งก็ใจไม่สู้แล้ว
<laughs> โอเคครับ ช่วงล่างก็ยังเป็นเดิมๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย
ช่วงล่างเดิมหมดเลยครับ
เดิมหมดเลย โอ้โห เป็นการเก็บรถที่ original มากเลยครับ
ครับ
แล้วเคยแบบพอใช้เครื่องเดิมๆเก่าๆอย่างเงี้ยมันเคยมีปัญหาจุกจิกอะไรบ้างไหมครับ
เอ่อส่วนมากไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเครื่องเลยครับ ก็คือขับปกติไปถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบปกติเลยครับ
อืม เปลี่ยนกี่ปีครั้งครับ ปกติที่ตั้งตั้งเกณฑ์ไว้ หรือพันโลสองพันโลห้าพันโลอะไรเงี้ย
ส่วนมาก ปกติเปลี่ยนปีละครั้งเพราะว่าไม่ค่อยได้ขับไปทางไกลเท่าไหร่คือขับอยู่ในหาดใหญ่ไปกินกาแฟแล้วก็กลับบ้านแค่
อ๋อ อ่าไป meeting กับเพื่อนๆนะครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วกลุ่มในหาดใหญ่นี่มีเยอะไหมครับแปดศูนย์แปด
กลุ่มในหาดใหญ่แปดศูนย์แปดผมมันเท่าที่รู้วันที่เห็นนะครับมีมีที่เป็นหน้าหน้านี้แล้วแต่เป็นเป็นตัวคูเป้มีคันหนึ่งแต่เป็นเครื่องน่าจะเป็นเครื่องโตโยต้าไปแล้วครับ
อืม
ที่ยังเห็นอยู่นะครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวผมไหนขอดูฝั่งนี้หน่อยครับดูภายในหน่อยฮะ
ใช่ครับ
นี่นี่ฮะ original นะครับถ้าเราหาเบิกอะไรนี่มันแพงไหมครับ
แพงไหมมันก็มันบางอย่างมันก็แพงพี่เหมือน เหมือนบางอย่างพวกคิ้วนี่ผมก็หาเหมือนกับเขาที่เขาระเบิดซากแล้วพี่
อ๋อพวกนี้ใช่ไหมฮะคิวพวกนี้
ใช่ครับ
มีอะไรอยากจะฝากบอกคนที่อยากเล่นรถรุ่นนี้ไหมฮะ
ครับก็ลองเล่นดูครับมันไม่ได้ปิดกั้นอะไรขนาดนั้นครับมีหลักมีหลากหลายรุ่นให้เล่นให้จับต้องได้ครับ
อืมราคาแรงไหมครับแปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปดผมไม่มั่นใจแต่แต่แต่ส่วนมากสี่ประตูเอ่อไม่ค่อยนิยมในไทยมีมันมีน้อยด้วยนะครับส่วนมากเขาจะไปเล่นตัวคูเป้มากกว่าครับ
ครับ แล้วในหาดใหญ่เขานิยมไหมครับ
ในหาดใหญ่ไม่ค่อยเห็นครับส่วนมากก็จะเป็นโตโยต้าซะเยอะครับในหาดใหญ่
เป็นประมาณไหนโคโรล่า
ใช่ครับผมโตโยต้า
อืมเห็นเวลาไป
กับกับเป็นไอตัว ถ้าเป็นมาสด้าจะเป็นแบบพวกกระบะแฟมิเลียเลยจะเยอะในหาดใหญ่
อ๋อครับผมนั้นน่าจะหาเพื่อนง่ายครับ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ไฟท้ายก็ยังเป็นเดิม
เดิมครับ
ๆอันนี้ทะเบียนทะเบียนเก่าเลยนะฮะ
ทะเบียนทะเบียนเดิมมันจะเป็นหมวดกอไก่ตัวเดียว
กอไก่ตัวเดียว อ๋อนี่เป็นรถคันที่สองพันกว่าเองนะครับ
ใช่ครับ
โหสุดยอดดูไฟอะดูไฟ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ